ว่านเบิ่งอยู่ได้ล่ะบ่ แก้วกลางดงบ่ เดี๋ยวเด้อ อย่าเพิ่งอันนั้นเด้อ อุ้ย เอายกเบิ่งกันหน่อย ครับ อันนี้แก้วกลางดง โคกหนองนาธรรมชาติครับ ปลาธรรมชาติ ปลาเข็ง หว่านเหยื่อลงไปก็กินอยู่ โคกหนองนามีหยังครับ มีกล้วยครับ กล้วยก็งามครับ บักฮุ่ง บักฮุ่ง แล้วก็อิหยังก่อนนี่ กระทกลก บักนาวครับ มื้อนี้มาเก็บบักกระทกลก แต่ไหนบักฮุ่ง อันนี้แก้วกลางดงครับ เอาบ่ เอาอยู่ เอาโลด เอาโลด โอ้ เดี๋ยวไปเฮ็ดน้ำหมัก ใส่รถเฮ็ดน้ำหมัก นี่แก้วกลางดง เขาว่าหน่วยยาวๆครับ คือแขกดำ กระทกลกครับ หลายครับ กระทกลก ใครอยากได้สั่งได้เลยครับ แต่รอคิวโดนนิดหน่อยครับ ทุเรียนครับ กำลังสิตายแล้ว บ่ตายแล้ว <laughs> แต่ใหญ่อยู่ สูงอยู่ ฝนตกแฮงครับหมู่บ้าน เทิงมื้อคืนน้ำท่วม เดี๋ยวก็ละแห้งครับ เดี๋ยวก็แห้ง โอ้ เบิ่งแน่พุ่น นี่ป่ากระทกลก โอ้ย ตัวนี้หลายสายพันธุ์ครับ กระทกลก ทั้งแดงทั้งเหลืองครับ ครับ ในโคกหนองนานะครับ นอกจากสิมีบักฮุ่ง มีกล้วย แล้วก็สิมีผักบุ้งครับ เป็นผักบุ้งแก้วครับ อันนี้เฮ็ดไว้ในร่องน้ำ อยู่ในทุ่งนะครับ มีผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้วก็ซื้อมาจากตลาดนั่นแหละครับ เฮากินยอดมันแล้วก็เอาโคนมันมาทิ้งไว้ซื่อๆนั่นเดี๋ยวมันก็ป่งเองครับ ค่อนข้างสิหลายครับ นี่เป็นป่าบักเขียบ ตายน้ำแล้ว อันนี้ปลูกตั้งแต่ปีนี้ 68 ปลูก 66 นะครับ ปลูกปี 66 67 2 ปีนี้แหละครับ ส่วนทั้งเทิงส่วนนั้นเป็นปลูกบางมิถุนาที่ผ่านมาครับ อันนี้ครบปีพอดีครับ บ่แม่นปลูกปี 66 ปลูกปี 67 ครับ ปลูกปี 67 ครบปีพอดี ปีกว่าๆครับ ยังบ่ทันออกผลผลิตนะครับ เอามาเหมือนแม่เงี้ยน้องมาเก็บผักบุ้ง ไปผักบุ้งแก้วครับ มาเอาสิเอาบ่หลายครับ เอา 15 ยอดพอครับ ยอดอวบๆ มาเอาทั้งพี่ นี่ครับ ยอดอวบยังไงเลยครับ เอา 15 ยอดพอครับ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเช้านี้เฮาได้หยังเนี่ยครับ กับปีกล้วยงามๆครับ กล้วยกับเครือใหญ่ นี่ครับ งามอยู่ หลายคนผ่านมาบอกว่าเจ้าเฮ็ดจั่งใดคืองามแท้ ผมก็เลยว่า โอ้ย หมู่เจ้าเฮ็ดบ่ได้ดอกครับ ขั้นตอนแรกนี่ มันสิยากแหน่จักหน่อยครับ คันผ่านขั้นตอนแรกไปได้แล้วก็สิบ่ยากครับ กล้วยงามทั้งโคกครับ อันนี้ทางนี้เป็นยางพาราครับ เพิ่งปลูกปีแรกครับ เห็นบ่ครับ เห็นแต่เสากระดอกอยู่แด ปลูก 251 ผสม 600 ครับ ยางพารากำลังสิงาม เกษตรอินทรีย์นะครับ ปลอดสารเคมี